ว้าเห็นใจเลยครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ พบกับน้องพีทอีกแล้ว ยามพรีเซนเตอร์ฮาร์เบอร์แลนด์เจ้าเก่า แต่เขาก็จะเอาตำแหน่งคืนแล้วจ้า
อ้าวทำไมล่ะครับ
ก็เดือนกันยายนหกสี่นี้ก็ใกล้จะครบปีแล้วค่ะ
โอ้จะครบหนึ่งปีแล้วไม่เห็นค่อยมีงานอะไรเลยฮะ
จะมีได้ยังไง ออกไปก็ติดโควิดสิคะ
โอ้ยอยากตีลังกาถีบหน้าโควิดจังเลย
พ่อไม่ต้อง น้องพีทเองค่ะ จัดการที่หน้าโควิดเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
จริงๆแล้วช่อง
มันยอดมาก
peaceneeddo ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ความสามารถเด็กค่ะ
ไงครับผม
ความสามารถหลาย ๆ อย่างที่ผู้ใหญ่ทำได้เด็ก ๆ อย่างเราก็ทำได้ค่ะ
อะไรบ้างครับบอกท่านผู้ชมพอให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพหน่อยครับ
ก็มียิมนาสติก มวยไทย มวยจีน ศิลปะการต่อสู้ และก็เต้นอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
น้องพีทเล่นหนักๆไปทางด้านไหนครับผม
น้องพีทถนัดในด้านการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ
สาขาไหนครับผม
มวยไทย มรดกไทย มรดกโลกค่ะ
อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสืบสานไว้ในรูปแบบใดบ้างครับ
การรำไหว้ครูมวยไทยสอดไส้ยิมนาสติกค่ะ
ว้าวมีมวยไทยผสมผสานยิมนาสติกด้วยทำให้ท่านผู้ชมดูสักชุดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอเริ่มเลยครับ
เฮ้ย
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 เฮ้ยผู้ชมท่านใดที่ชอบนะครับแล้วก็สนับสนุนเด็กที่มีความสามารถสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไปกับน้องพีทช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง peaceneeddo ด้วยนะครับ
ค่ะ ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้น้องพีทเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ความสามารถเยอะอย่างนี้แล้ววันนี้มีอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมครับ
ก็เกี่ยวกับความสามารถเด็กที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้ค่ะ
นั่นคือ
สอนการเล่นสเน็คบอร์ดแบบละเอียด ทำตามง่ายๆ เล่นได้ภายในหนึ่งนาทีค่ะ
โอ้ว้าวผู้ชมที่ติดตามรอมานานแล้ววันนี้ได้มีโอกาสทำคลิปสักที
ใช่แล้วค่ะ เราไปลุยกันเลย
แล้วพวกเซิร์ฟสเก็ต skateboard longboard hoverboard อะไรพวกเนี้ยน้องพีทเล่นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เล่นได้สอนได้ อะไรที่เป็นเครื่องเล่นแบบมีล้อได้หมดค่ะ ใครที่ชื่นชอบ ตามไว้เลยนะคะ น้องพีชจะทยอยทำคลิปออกมาให้ครบทุกอย่างเลยค่ะ
ส่วนวันนี้เรามาสอนสเน็คบอร์ดแบบละเอียดกันก่อนเลยดีกว่านะครับ
โอเคค่ะ
จริงๆแล้วถ้าคนไม่เคยเล่นเล่นไม่เป็นจริงๆอะครับเขาเริ่มจากอะไรกันก่อนครับ
ต้องทำความคุ้นเคยกับสิ่งที่เราจะเล่นก่อนค่ะ
เพื่อทำความคุ้นชินกับสิ่งนั้นๆก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราทำไมต้องทำความคุ้นชินกับอุปกรณ์นั้นๆก่อนล่ะครับ
เพราะอุปสรรคอันใหญ่ยิ่งที่ทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จ หรือทำอะไรไม่ได้เลย นั่นก็คือ ความกลัวค่ะ
โอ้สุดยอดใช่จริงๆด้วยครับไอ้นั่นก็ไม่กล้าไอ้นี่ก็ไม่กล้าก็เลยทำอะไรไม่สำเร็จเพราะไม่กล้าทำใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะพ่อนี่เข้าใจง่ายจริงๆเลย
มีเคล็ดลับอย่างไรครับ
พีทก็ทำให้เขาอยู่ใต้อำนาจเรา ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของเราค่ะ
ครับ
อย่างนี้ค่ะเฮ้ย
ว้าใช่เลยครับเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
อย่างน้อยก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย สบาย โล่งใจที่ได้ระบายค่ะ
ว่าบอร์ดอ่ะน่าจะพังไม่น่ากลัวน้องพีทอ่ะน่ากลัวกว่าบอร์ดอีกเนี่ยถ้าเป็นคนน่ะช้ำในตายไปแล้วนะเนี่ย
วิธีจริงๆก็คือพังไม่เจ็บตัวและบอร์ดไม่พัง เราก็ทำความคุ้นเคยกับบอร์ดด้วยการนั่งอย่างนี้
อ๋อมีอย่างไรอีกครับ
อย่างนี้ค่ะ ก็อย่างนี้ค่ะ ให้รู้สึกว่าไม่กลัวบอร์ดแล้วค่อยยืนเล่นค่ะ
อ๋อนี่คือการละลายพฤติกรรมจากความกลัวให้กลายเป็นความกล้านั่นเองว้าวสุดยอดไปเลยครับ
ทำไว้สองคลิปแล้วค่ะ ไปเปิดดูใน playlist ได้เลยนะคะ
แต่ที่จะสอนเสริมในวันนี้คือความละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นเลยคืออะไรครับ
คือการทรงตัวค่ะ จะเล่นเป็นหรือเล่นไม่เป็น จากพื้นฐานการทรงตัว สามารถเล่นได้หมดทุกคนค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ไปแล้วค่ะ
การทรงตัวกับสเน็คบอร์ดอันดับแรกต้องทำอย่างไรบ้างครับ
อย่างนี้ค่ะ มีการทรงตัวแบบนี้นะคะ
อ๋อฝึกทรงตัวอย่างนี้นะครับอยู่กับที่ก่อนใช่ไหมครับไม่ให้มันเคลื่อนอ๋อไม่ให้มันเคลื่อนที่อ๋อให้รู้ว่าจังหวะของการขึ้นลงเป็นยังไงและน้ำหนักที่อยู่ตรงกลางเป็นยังไงอ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคครับแล้วต่อไปท่าที่สองเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ ได้ท่าแรกแล้วก็มาต่อท่าที่สองค่ะ ทีนี้เราก็ลองเอาเท้าหลังขึ้นกระดานข้างหลังค่ะ อย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้บ่อยๆ เราก็จะคุ้นและก็จะหายกลัวค่ะ เมื่อเราหายกลัวแล้ว เราก็จะมีความมั่นใจ แล้วเราก็จะทำสเต็ปต่อไปอย่างนี้ได้เลยค่ะ ขึ้นแล้วปัดเท้าหลังเร็วๆอย่างนี้นะคะ ถ้าจะให้ดีอย่าลืมนับหนึ่งถึงสามด้วยนะคะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม เมื่อเราพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้ว ว่าทำได้ภายในหนึ่งนาทีจริงหรือไม่ เราก็ทำไปด้วยนับไปด้วยให้ถึงแค่หกสิบค่ะ ถ้าตกกระดานก็หยุดนับ ถ้าขึ้นกระดานก็เริ่มใหม่ สอง สาม สี่ ห้า หก หยุด แล้ว พอขึ้นกระดานก็นับใหม่ค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็หยุดค่ะ
อ่าใช่ไหมครับ อย่างนี้อ่าแล้วก็เริ่มใหม่ใช่ไหมครับ เริ่มที่สิบหกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เริ่มที่สิบหกค่ะก็
อ่า อ่า
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่ค่ะ
และถ้าตกแบบเมื่อกี้นะคะก็หยุดค่ะ ว่าทุกท่านคงเข้าใจกันแล้วนะคะวันนี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องพีทำต่อด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ